ทุกคนมีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหม บางคนอ่ะ กินก็ไม่เยอะนะ แต่ทำไมก็ไม่รู้ท้องโคตรป่องเลย และบางคนนี่ก็แปลกกินเยอะแต่ถ่ายไม่ออก แล้วแปลกนะ ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นอะไรนึกออกไหมคือเรากินอะไรก็ได้ เราจะแบบว่าเอ่อกินอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขับถ่ายออกมาหมด แล้วก็หุ่นดีแบบกินอะไรก็ไม่อ้วนอ่ะเคยเป็นคนที่คิดว่าชาติเนี้ยจะไม่มีทางอ้วนจะไม่เคยแบบจะต้องหาตัวช่วยอะไรหรอก เพราะว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยหุ่นดีมาก ซึ่งนี่ดูเลยนะรูปเนี่ย นี่คือรูปเมื่อก่อนคือหุ่นดีมาก กินอะไรก็ไม่อ้วนแล้วกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลย แต่ตั้งแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยเรามีลูกแล้วหนึ่งคนแล้วแบบว่ากินอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะมันก็มีอยู่แต่ที่หน้าท้องอะแล้วท้องมันก็ป่องรู้สึกว่าขับถ่ายแล้วอะแต่มันเหมือนกับแบบมันไม่หมดอะนึกออกไหมเหมือนกับว่าเราถ่ายแล้วแต่มันยังไม่หมดท้อง เพราะฉะนั้นนะทางเลือกดีๆของคนที่อายุแบบมีปัญหาต้องไม่อายุเท่าไหร่หรอกอายุเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้าใครที่เริ่มรู้สึกว่ากินเยอะขับถ่ายไม่หมดเนี่ยมันจะต้องมีตัวช่วยแล้วนะแล้วที่สำคัญตัวช่วยตัวนั้นเนี่ยจะต้องรู้แบบจะต้องล้างลำไส้ให้แบบสะอาด แล้วถ้าเรานะได้ล้างลำไส้ลำไส้เราสะอาดนะต่อไปไม่ว่าเราจะกินอาหารเสริมนะจะเป็นอาหารเสริมลดความอ้วนจะเป็นอาหารเสริมเพื่อผิวสวยนะคอลลาเจนไฟเบอร์วิตามินซีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันจะทำให้เห็นผลเร็วขึ้น แล้วจะดีแค่ไหน ถ้ามีไฟเบอร์ที่ไม่ใช่แค่ล้างลำไส้อย่างเดียว แต่มันจะช่วยปรับระดับน้ำตาลในเลือดทำให้ไขมันเนี่ยแบบว่าเออมันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้วกินไปเนี่ยนะก็ไม่มีผลข้างเคียง กินไปเนี่ยเหมือนเรากินผักเป็นกิโลเลย ลองดูนะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ พอเริ่มอายุเกิน ยี่สิบห้า ปีเนี่ยแนะนำเลยว่าควรเริ่มที่จะต้องมองหาตัวช่วยดีๆ ในการช่วยระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น ล้างลำไส้อย่างน้อย หนึ่ง เดือนเนี่ยเราจะต้องได้ล้างลำไส้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าเป็นไปได้มีตัวช่วยดีๆที่เหมือนกินผักเป็นกิโลกิโลแล้วได้ล้างลำไส้ทุกวัน เชื่อเถอะว่าข้อดีไม่ใช่แค่หน้าท้องยุบนะ แต่ผิวจะสวยเด้งและที่สำคัญไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ด้วยนะจ๊ะ ลองทักมาดูนะ พี่มีแจกอยู่